เอาไปบริจาคให้กับสถาบันขยะวิทยาที่
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง
เพราะงั้นผู้ที่มาบวชทุกวันนี้นี่เป็นกบฏต่อศาสนามากเลย บาปเป็นของคุณ
เอาดีใส่ตัวก่อน
แยกมวลแมกไม้ลอยมา แทรกดินแทรกฟ้าลอยไกล แทรกทางทะเลและน้ำ
เจริญธรรมค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมดีๆ ในโครงการเข้าวัดปฏิบัติศีลแปด ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หัวข้อมาฆะฤกษ์เบิกบานใจ ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอเชิญติดตามรับชมบรรยากาศงานค่ายได้เลยค่ะ
โลกีย่ำยีบีทามนุษย์สุดทุกข์สุดทน
เวลา สามนาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที สวดมนต์ทำวัดเช้า ฟังธรรมะรับอรุณจากท่านสมณะสิกขมาศค่ะ
ใดไม่ล้างใจคน ตราบใดไม่ยอมฝึกฝน ลดโลภโกรธหลง
แสวงหาความสุขสุขไงล่ะหนึ่งจะต้องมีเงินมีทองต้องมีลาภยศสรรเสริญแล้วมีงานอะไรพวกนี้แล้วแต่เขาจะมองมาว่ายังไงทุกคนตรงเนี้ย แล้วจุดเริ่มต้นน่ะถ้าเราเป็นชาวไร่ชาวนาสวนโอ้ยลำบากไม่ไหวหรอกต้องไปเรียนให้สูงแล้วก็ จบมาไปทำงานทำการมีเงินเดือนได้ตำแหน่งอะไรเนี่ย เมื่อมีตำแหน่งแล้วก็อยากจะได้เงินอยากมีบ้านหลังงามฝันไปเฟื่องไปเรื่อยนั่นแหละคือการเพิ่มพูนสิ่งที่ไม่พอ ทุกคนไปอย่างนี้เสมอโดนสังคมโลกมอมเมาเนี่ย แต่นี่ คนบางคนอาจจะมีภูมิปัญญาที่เราเคยสั่งสมมาพออยู่ไปอยู่มาก็เอ๊ะ เห็นสภาพแล้วก็อยู่กับสิ่งแวดล้อมมันเห็นคนเอาเปรียบกันเห็นคนอะไรกันไม่ค่อยชอบเนี่ยน่าจะมีความเสมอภาคมีอะไรที่แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ไม่ต้องมาแข่งแย่งแต่คนไม่มีภูมิเนี่ย เมื่อซึ่งเราก็ใช้ศัพท์ว่า เคยสั่งสมบุญเก่ามาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เมื่อสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมแล้วแล้วมันก็เกิดความคิด เอ๊ะทำไมนะคนเราต้องมาตกเป็นทาสของเงินนะเอ๊ะทำไมต้องคนเรามาตกเป็นทาสต้องความอร่อยต้องแหมกินแค่นี้พอต้องไปแสวงหาไอ้กินที่วันนี้และต้องถูกเพื่อนมองมาว่าไอ้อย่างนี้ต้องอร่อยต้องไปตรงนู้นอร่อย เสร็จแล้วก็เรามาอยากน้อยหน้าเพื่อนฝูงเฮ้ยไม่ได้เว้ยเขาบอกว่าตรงนี้มันฮิตมันกินเราไม่ไปเดี๋ยวเราหาเราเชยหรือว่าไอ้สิ่งนี้คุณไม่มีแฟชั่นอย่างนี้นะคุณเชยนะต้องไปอย่างนี้ เราก็หลงถูกหลอกถูกจูงไปก็แล้วก็ติดร่างแหไปพวกนี้ คนที่ไม่มีปัญญาก็ติดไปจนติดโอ้คุณคิดดูว่าไอ้สิ่งที่มันหลอกเรามอเมานะ ถ้าเรายิ่งโง่เท่าไหร่ยิ่งติดยิ่งหนักเหมือนปลาที่มันกินเหยื่อนะติดเบ็ดแล้วก็ไม่เหลืออะไรติดไม่ออกไม่ออก
มาปฏิบัติธรรมแบบ แฟชั่น ตามตามกันนะไม่มีทิศทางไม่มีเป้าหมาย เขาว่าวัดก็วัดก็เข้าไปเขาว่าพระก็พระก็ไปตามไปฟัง จริงหรือไม่จริงใช่หรือก็ไม่ใช่ก็ไม่รู้ก็ทำตามกันไปเห็นไหมมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่าอ่าเป็นข่าวเป็นคราวที่เห็นกันอยู่
เราพอมาเจอพอเรารักษาศีลไปเราประทับใจมากๆเลยแม้เพื่อนจะว่าอะไรโอ้ยมันทำอะไรมันทำเกินเพื่อนๆก็ว่านะเนี่ยทำเกินพระมั่งอะไรต่ออะไรโดนเพื่อนว่า เราก็ไม่สนใจ เราแต่ว่าเรามีความสุขใจมากที่ทำตัวให้มันบริสุทธิ์ไป เช่น ก่อนนั้นนะเคยไปรักษาศีลตามวัดเนี่ย ได้แต่ศีลมาแต่ปฏิบัติไม่ได้สักข้ออย่างศีลข้อที่หนึ่งนะคะ เคยเป็นคนอะไรฆ่าสัตว์มาที่นี่นะ ผู้ที่เคยมาแล้วก็จะรู้นะที่ทำก็จะรู้แล้วล่ะ มาที่นี่นะเลิกเลิกฆ่าสัตว์เลิกทานเนื้อสัตว์ไปเลย
หลังจากสวดมนต์ทำวัดเช้าเสร็จแล้ว ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทำบุญตักบาตรสืบศาสตร์พุทธ ท่านนักบวชสมณะสิกขมาศ หลังจากนั้นบริหารกายบริหารใจ วิถีไทยวิถีธรรมแบบโยคะ โดยครูแยม ซึ่งเป็นจิตอาสาเหมือนเดิม แบ่งกลุ่มเข้าฐานทำงานตามจุดต่างๆ เช่นสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจ ต่อด้วยกตัญญูสถานที่ทำความสะอาด ล้างห้องน้ำ ถูพื้น เช็ดกระจก เป็นต้นค่ะ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที รับฟังธรรมะเทศน์ก่อนฉัน โดยพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ ผู้นำชาวอโศกค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอาตมาไม่ได้บังคับให้เชื่อนะ ว่าที่อาตมาเป็นความเห็นของอาตมาว่าศาสนาพุทธทุกวันนี้แหลกเหลวหมดแล้ว อุ้มสมีกันเต็ม เถรสมาคม ขอใช้ศัพท์นี้ ตัวเองก็เป็นสมีและก็อุ้มกัน เต็มรัฐสมาคม ขณะนี้มีอยู่คนหนึ่งคุณยังมั่นใจไหมว่าคนคนนี้เนี่ยขณะนี้ก็อยู่ในตำแหน่งหน้าหน้าที่ฐานะสูงแต่ปราชิกด้วยผู้หญิง
ครับผม
พูดถึงใครคุณนึกถึงออกไม่มีใครว่าใคร
ก็ <laughs> มีเมียอย่างน้อยสองคนนะ
ในระดับชั้น หิรัญญบัตรเลยนะ ตำแหน่งขนาดนี้ นะ อย่างนี้เป็นต้น มีที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะรู้รู้แล้วก็ยังไม่ชัด ไม่มีหลักฐานอีกเยอะแยะ
อย่าง อย่างน้อยพ่อสามีของผู้หญิงคนนี้ก็มาพบอาตมา นำรูปมาให้ดูอะไรต่างๆนานา แต่ทำอะไรไม่ได้ก็เราได้แค่แต่ปฏิโกสนา
ทำอะไรได้เพราะว่าเรานานาสังวาส
ลงไปในรายละเอียด ครับผม
แต่ท่านเนี่ยท่านไม่ทำกันเพราะว่าท่านอุ้มกันหมดแล้วถึงบอกว่าสมีอุ้มสมีเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ก็
อยู่ในวงการเถรสมาคม ดูวงการสงฆ์กระแสหลักของ
หลังจากฟังธรรมจบแล้ว ร่วมรับประทานอาหารมังสวิรัติโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
กินด้วยใจที่รู้ค่า บรรพบุรุษสร้างสืบมา ร่วมรักษาคุณความดี
อุทิศพลีเพื่อชาติไทย ขอขอบพระคุณชาวนา ที่ปลูกข้าวให้พวกเรา
กิจกรรมช่วงบ่าย สนทนาธรรมซักถามปัญหากับพระเกจิ
ลอย
ที่จะบวชให้กับสมณะชาว
แทรกดินแทรกฟ้าลอยไกล แทรกผ่านทะเลลม
พุทธเจ้าเนี่ยสำหรับศาสนาพุทธเนี่ย
พลัง
ผู้ที่มาบวชนี่คือเกิดใหม่เลย เครือญาติจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นอ่าอะไรอ่ะบ้านช่องเรือนชานทุกอย่าง ถือว่าหมดเกลี้ยงเลยนะ จริงๆแล้วหมดต้องหมดเกลี้ยงจริงๆนะ เพราะที่นี่เนี่ยเวลาผู้ที่มาบวช ต้องสละออกหมดเลย มีครอบครัวก็หมายถึงว่าถ้าสามีภรรยา นะมีมีก่อนจะมาบวชใช่ไหมแต่อ้าว ขอภรรยาเรียบร้อย จะมาบวชเป็นสมณะชาวอโศก อยู่จนกระทั่งได้บวช ต้องเซ็นออกเซ็นหย่า ต้องเซ็นหย่า คือต้องเอาออกไงคือต้องจริงๆที่นี่ต้องจริงๆแล้วถ้ามีมรดก มีมรดกมีอะไรต่ออะไรก็ ก็เซ็นให้ไปจะให้ พ่อแม่พี่น้องหรืออะไรต้องเซ็นออกให้หมด ไม่ให้เหลือ เพราะฉะนั้นเกิดที่เกิดใหม่จริงๆคือมาแต่ตัวไง เกิดใหม่คือมาแต่ตัว เพราะฉะนั้นไม่มีเครือญาติไม่มีอะไรมาผูกพันไว้ทุกอย่าง จะร่ำรวยแค่ไหนก็ต้องเซ็นออกให้หมด ถ้าถ้ายังไม่เซ็นออกก็ยังบวชไม่ได้ จนกว่าจะเซ็นออก เนี่ยเพราะที่นี่นักบวชที่เนี่ยสมณะทุกรูป เหลือแต่ตัว ถ้าจะบวชนี่เหลือแต่ตัวเท่านั้น มรดกใดๆนี่ต้องไม่มีแล้วต้อง สมมติว่าอ้าวมีภรรยาอยู่ใช่ไหมของเอ่อหมายถึงอดีตภรรยาเนี่ยก็ต้องเซ็นให้ไปหรือจะให้ลูก ให้ใครก็แล้วแต่เซ็นไป เนี่ยเนี่ย คือนักบวชจะเป็นอย่างนี้เพราะนั้นแล้วก็ได้ชื่อใหม่เลย จะมีฉายา ชื่อเก่านี่ไม่ต้องใช้
นักกินมังสวิรัติจะบอกโอ้โห มันมีความสุขเนาะแต่ถ้าคนกินเนื้อก็บอกโอ้ มาต้มซะก็ดีอ่ะมันก็จะคิดกันคนละอย่าง ในเมื่อเราคิดว่าเราจะปฏิบัติธรรมเราจะรักษาศีลอะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าการปฏิบัติธรรมการรักษาศีลเป็นความดี และเราจะทำสิ่งที่ดี ก็ทำไปเลยให้เป็นความดีที่สะอาดบริสุทธิ์ ไม่ต้องไปเละเละเล็มเล็มเนื้อไม่กินนะยังกินไข่อยู่นิดนิดนะไอ้ไข่ไม่กินยังกินนมอยู่ในน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าตัดก็ตัดไปเลย หมดเลย เนาะเว้นเสียแต่ว่าเออเราจะทำไม่ได้ไม่สะดวกหรืออะไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งใครจะทำได้สะอาดบริสุทธิ์แค่ไหนจะมาบีบคอให้ทุกคนต้องสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์หมดไม่ได้หรอก พระพุทธเจ้าท่านเข้าใจในส่วนของขั้นตอนไงเห็นไหมไม่ได้บอกว่าคนแล้วก็ปฏิบัติทีเดียวก็โหศีลนะก็ศีลห้าไปศีลนะศีลแปดไปอะไรค่อยๆไต่เต้าไปมันมีขั้นตอนที่เราจะฝึกเราจะภาคเพียรตามฐานะของเรา เข้าใจเนาะ
สำหรับกิจกรรมภาคค่ำ วิปัสสนาจอแก้ว โลกวิทูเพิ่มพหูสูตร และฟังพระธรรมก่อนเข้านอนค่ะ
พลังแทรกซ้อนบ่อนชัยแทรกซ้อนไป ทุกที่ รอยสื่อพันแสนวา
นิติ อาตมาก็ชื่นชมพวกเรานะเออก็มีความ คิดนะความเห็นที่หลากหลายเลย นะซึ่งอาตมาก็ คิดไม่ถึงนะว่าเออพวกเราดูแล้วเนี่ย เราก็เข้าใจนะ อาตมาเอง ที่ดูแล้วก็ไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจเออแต่ฟังพวกเราเนี่ย อันนี้ก็เลยเห็นประโยชน์นะเห็นอานิสงส์ของ กัลยาณมิตรนะอย่างเรามีมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดี เหมือนกับเราปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ บางทีเราปฏิบัติธรรมเราก็ไม่เข้าใจหรอก นะฟังสมณะ ฟังพ่อครูเทศเนี่ยบางทีเราก็ไม่เข้าใจแต่มาฟังเพื่อนพูดเนี่ยเออ เพราะว่ามันบางทีมันภูมิภพภูมิมันใกล้ๆกันนะมันก็อาจจะรู้กันก็ได้เออหรือเห็นเพื่อนเขาปฏิบัติ เออเราก็อาจจะ เข้าใจนะเข้าใจแล้ว ที่ว่าตัวอย่างที่ดีนะตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน บางทีเราฟังคำสอนแล้วอาจจะไม่เข้าใจ นะแต่เราเห็นตัวอย่างที่ดีๆ นะเราก็เข้าใจ อย่างเรื่องแรกชื่อ Black Hole เนี่ย อาตมาก็ไปนึกถึงรถ Black Hole นะ เอ๊ะมันมันมันชื่อเดียวกันหรือเปล่า
กิจกรรมมีหลากหลายระหว่าง สอง คืน สาม วัน กับการเข้าค่ายอุโบสถศีลสันติอโศก ซึ่งก็จะได้เห็นเพียงบรรยากาศบางส่วนเท่านั้นในสกู๊ปนี้นะคะ
ดันอะไรคะ ดันทุลังหรือเปล่าคะ
เอาละกลับไปบ้านนะไปลดกิเลส ไปลดละ
แล้วก็ ทะเลลมไหล พลังแทรกซ้อนบ่อน จริงๆเข้ามาเข้ามาซื้อ
และวันสุดท้ายก่อนปิดการเข้าค่าย คิดว่าน่าจะเป็นช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งทีเดียวที่พลาดไม่ได้ นั่นคือช่วงรับพรก่อนจาก ฝากใจไปบำเพ็ญค่ะ จากท่านสมณะสิกขมาศ แต่ระบบเสียงไม่ดี น้ำตกใกล้ๆเสียงดัง กราบขออภัยและขอบพระคุณมากค่ะ
สุดทุกข์สุดทน
คนที่เจอปัญหาแล้วผ่านได้ด้วยดีจิตวิญญาณจะแข็งแรง ฉะนั้นมองมุมบวกให้เป็น ทุกมุม ทุกมุมที่เกิดกับตัวเรา ทุกมุมที่มาถึงตัวเราเราสร้างเองทั้งนั้นนะโยม กรรมเป็นกำเนิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นผู้กรรมของตนเองเราสร้างเองทุกเรื่องที่มาถึงตัวเราอย่าโทษคนอื่น ถ้าเราโทษที่ตัวเราได้แก้ไข ถ้าเราโทษคนอื่นเราไม่ได้แก้ไขนะ สุดท้ายเราต้องต้องโทษตัวเราเองก่อนแล้วแม้จะเรื่องใหญ่โตเนี่ยถ้าโทษตัวเราก่อนเนี่ยจะจบได้ดี จะจบได้ดี
นั้นเรามาที่ตรงนี้แล้วเนี่ย ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ เราก็ต้องภาคเพียร พยายามเร่งขึ้น ช่วงนี้เนี่ยถ้าใครติดตามฟัง ที่พระครูเทศเนี่ย ค่อนข้างจะยาก ยากนิดหนึ่ง นะธรรมะในลึกซึ้ง นะท่านเทศท่านสอนในระดับอรหันต์ แต่เราเองอ่ะ เราหันซ้ายหันขวา หันหน้าหันหลัง เออจะมาวัดดีไม่มาดีก็ยังมีนะ นั้น ต้องเร่งหน่อย มาที่นี่รู้สึกว่า หลายอย่างคนมาใหม่ๆก็รู้สึกยากหน่อยแต่คนมาเก่าแล้วเนี่ยโอ้ยสบายละ แต่ว่า หนทางที่เราจะต้องเดินไปอีกนะ แล้วจะเดินขึ้นเนี่ยมันมีอีกตั้งเยอะ นะพระเจ้าถึง สอนเราว่าให้ตั้งตนในความลำบากนะกุศลธรรมจะได้เจริญขึ้น
อ่าที่สุดของที่สุดเนี่ยเดี๋ยวพวกเราตอบรับอาตมาด้วยนะว่าพวกเราเนี่ยศรัทธาหรือไม่ศรัทธานะ ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาอ่ะศรัทธาศรัทธาศรัทธา ถ้าพระมีศีลรักษาเราก็ ศรัทธา ศรัทธาศรัทธาศรัทธีถ้าพระไม่สูบบุหรี่เราก็ ศรัทธา ศรัทธาศรัทธาศรัทธวมถ้าพระสำรวมเราก็ ศรัทธา ศรัทธาศรัทธาศรัทธาถ้าพระเสียสละเราก็ ศรัทธา ศรัทธาศรัทธาศรัทเทินถ้าพระไม่ใช้เงินเราก็ ศรัทธาศรัทธาศรัทธาศรัทธวยถ้าพระให้หวยเราก็ ไม่ศรัทธาศรัทธาศรัทธาศรัทไทยถ้าพระเหยียบดอกไม้เราก็ ไม่ศรัทธาศรัทธาศรัทธาศรัทโทถ้าพระช่อโกงเราก็ ไม่ศรัทธาศรัทธาศรัทธาศรัทเทียถ้าพระบีเบียเราก็ไม่ศรัทธาศรัทธาศรัทธาศรัทถวยถ้าพระร่ำรวย ศรัทธาศรัทธาศรัทถวยถ้าพระร่ำรวยเราก็ไม่ศรัทธา สาธุ แล้วถ้าเกิดศรัทธาศรัทธาศรัทธาถ้าโยมศรัทธาศรัทธาศรัทถวยถ้าโยมร่ำรวยล่ะ เออถ้าโยมร่ำรวยอาตมาก็ไม่ ไม่ศรัทธานะ
เส้นทางโพธิสัตว์เนี่ยเราจะเห็นว่า แม้แต่พระพุทธเจ้าอะนะที่ท่านบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยจนถึงสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ใช้ชีวิตแบบคนจน เป็นชีวิตคนจนแบบเรียกว่าชีวิตคนจนผู้ยิ่งใหญ่นะแบบคนจนผู้ยิ่งใหญ่พระพุทธเจ้านะเป็นประธานแล้วก็พระโพธิสัตว์หรือแม้แต่ว่ามหาตมะคานธีหรือไอน์สไตน์นะ ก็ล้วนแล้วแต่เดินอยู่บนเส้นทางของโพธิสัตว์ทั้งสิ้น ทีนี้วันนี้นะที่ ญาติธรรมกลุ่มอุโบสถศีลเนี่ยได้มาพักคืน พักค้างแรมที่วัดเนี่ยนะ แม้แต่ว่าสองสามวันนี่นะหรือว่าแค่สองวันสองวันคืนสองคืนนี่นะ ก็เป็นการเดินอยู่บนเส้นทางโพธิสัตว์เพราะอะไรเพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบคนจน
ว่าโอ้โหอันนี้มันยากลำบาก ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเรากำลังผจญกับสิ่งที่ยากลำบากให้รู้ไว้เถอะว่าขณะนั้นแหละเป็นช่วงเวลาของการสร้างบุญกุศลเลื่อนฐาน ขณะที่เราเจอกับสิ่งแหมตอนนี้กำลังโอ้โหมันลำบากใจมันเจออีกแล้วโอ้มันอะไรก็ไม่รู้กำลังสบายสบายเอาแล้วไม่สบายอีกแล้วเมื่อไหร่ที่เราเจอภาวะแบบนี้ให้รู้ว่านี่เรากำลังเป็นวินาทีของการจะเลื่อนฐานขึ้นหรือจะตกฐานลง มันมีทางให้เลือกเหมือนกัน ถ้าหากขณะนั้นพอเราเจอความยากลำบากปั๊บ โอ้ยกลัวจังเลยแย่แล้วจิตห่อเหี่ยวนั่นแหละเราตกทันที แต่ถ้าเราเจอกับภาวะที่ยากลำบากปุ๊บเรารีบมองให้มันชัดเลยว่าไอ้ที่เรารู้สึกยากลำบากเนี่ยมันจุดไหนกันแน่คือความยากลำบากเพราะมันหลายๆอย่างใช่ไหมผสมผสานรีบแยกแยะให้ออกเลยทำมาวิจัยแยกแยะให้ออกเลยว่าตรงไหนอะตรงไหนจุดไหนที่มันสร้างความลำบากให้เรา
เรียกว่าไม่ต้องไปหาความสุขนอกตัวนอกตน มาตัดวัฏฏะสงสารให้เราให้ได้นะมันมีคนทำอยู่แล้วผู้หญิงเนี่ยสิกขาเนี่ยดูตัวอย่าง ผู้ชายก็ดูอย่างพวกอาตมาเนี่ย ถ้าอาตมาไม่มีความสุขอาตมาอยู่ไม่ได้พอท่านอยู่ไม่ได้นะพอท่านอยู่มาตั้งสี่ห้าปีแล้ว เพราะฉะนั้นอ้าวก็ขอให้ทำนะทำใดก็แล้วถ้าท่านได้ทำ
สาธุนั่นคือนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเปรียบเสมือน
สาธุ
คนที่เข็นครกขึ้นเขา เพราะเราต้องเข้าใจตัวเองว่า เราเป็นคนหนึ่งกำลังเข็นครกขึ้นเขา ไม่ใช่เข็นใครเราเข็นตัวเองไง เรากำลังเข็นตัวเอง ให้มันขึ้นเขา เพราะนั้น เราจะถอยมากก็ไม่ได้นะ แล้วก็พักมากก็ไม่ได้นะ พอประมาณ รู้พักรู้เพียงพอประมาณ แล้วชัยชนะจะเป็นของเราเจริญธรรม
ทุกข์สุดทุกข์สุดทน ตราบใดไม่ย้อนทวนทางตราบใดไม่ล้างใจคน ตราบใดไม่ยอมฝึกฝน
ค่ะสำหรับงานกิจกรรมอุโบสถศีลครั้งหน้านะคะ
ลดโลภโกรธ
ครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เราจะงดเดือนเมษายนเพื่อที่จะไปร่วมงานอะไรนะคะ คุณเล็กคะ
งานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธนะครับ แล้วก็เป็นงานตลาดอริยะต่อเนื่องกันเลยครับพี่ปุ้ย
ค่ะ
นะครับ เราก็จะของดกิจกรรมโครงการเข้าวัดปฏิบัติศีลแปด นะครับ ไปเดือนหนึ่งเพื่อที่ว่าให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยไปร่วมงานกัน โดยพร้อมเพรียงนะครับ
ค่ะค่ะสำหรับครั้งต่อไปครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะศีลแปดหรรษาพฤษภาผาสุกพบกันอีกครั้งวันศุกร์ที่ สิบห้า ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ณ พุทธสถานสันติอโศก ซอยนวมินทร์ สี่สิบหก แล้วอย่าลืมมาพบกันให้ได้นะคะ เจริญธรรมทุกท่านค่ะ
ฝึกฝน ลดโลภโกรธหลงส่งตน
อ่า
จนบุดลามร้อนเร่า
อ่า
ร้อยหมื่นรวยล้านลาภล้น ยอดคนยศใครได้เท่า ราบเรื่องเครื่องล้นคนเราก็ยังคือคนโคตรเคล้าเก่าซ้ำโลกเดิม
อยากจะฝากอะไรพี่ๆน้องๆป้าๆอา
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถ้าทำอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยค่ะ
อ่าสาธุเออ